ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับวันนี้ผมมีอาหาร บ๊อกด๊อกสุนัขโตขนาดหนึ่งปีขึ้นไป เป็นรส เนื้อและตับโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับบ๊อกด๊อก สำหรับอายุหมาหนึ่งปีขึ้นไปครับ วัตถุดิบที่ใช้เป็นส่วนผสมอาหารสัตว์ มาจากรำข้าวมันสำปะหลังครับ กากถั่วเหลืองเนื้อและกระดูก ป่นเนื้อโคไขมันวัว สารปรุงแต่งกลิ่นรสเกลือวิตามินแร่ธาตุโคลีนคลอไรด์สารถนอมคุณภาพอาหารสัตว์ ครับไขมันก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไขมัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ กาก แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้น แปดจุดห้า ครับ ครับเม็ดก็ จะสีนี้ครับ ครับที่ผมตัด ทำเป็นถุงเม็ดสีน้ำตาล เป็นรสเนื้อตับครับ ขนาด สิบกิโล ครับเพื่อนๆก็สามารถ ไปหานำซื้อได้จากร้านขายอาหารสัตว์ได้ทั่วไปครับ ให้น้องหมาหนึ่งปีขึ้นไป สำหรับ หมาโตทุกช่วงวัยครับ ครับยี่ห้อ บ๊อกด๊อกครับ ครับคลิปนี้ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ